รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทางทีมงานของฝ่ายประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เดินทางมาติดตามการปฏิบัติงานของพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาณบริเวณแห่งนี้นะครับเป็นอาสมพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาบ้านลู่ป่าก่อ อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ซึ่งสถานที่ที่ผมยืนอยู่แห่งนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศที่เราได้เห็นโดยทั่วไปเมื่อเราเดินทางขึ้นมาบนยอดเขาแห่งนี้นะครับกว่าจะเดินทางมาถึงก็ต้องใช้เวลามากพอสมควรครับการปฏิบัติงานของพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาในส่วนของการส่งเสริมโดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตามปณิธานและการ ดำเนินงานของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมในการที่จะพัฒนาชาวเขาให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรมโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและเป็นอยู่ร่วมกับชาวเขาโดยที่เราไม่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการดำเนินชีวิตของชาวเขาครับบรรยากาศของการเดินทางมา อาสมของพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาในครั้งนี้เป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ มีโครงการ อันหนึ่งเพื่อที่จะทำให้การทำงานประสานกับทางหน่วยราชการ ทางคณะสงฆ์และชุมชน ก็คือโครงการ บัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขา ซึ่งเป็นโครงการที่ทาง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ถือว่าเป็นนโยบายของท่าน อธิการบดีคือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์ เราได้ดำเนินโครงการนี้มาหลายปีแล้ว ก็มี นิสิต ที่เข้าทำงานในโครงการนี้ ด้วยความเสียสละ และก็สามารถที่จะทำงาน ตามวัตถุประสงค์และบรรลุเป้าหมาย ของโครงการได้ดีพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นิสิต อาสาพัฒนาชาวเขา จะต้องไปอยู่ในพื้นที่ สูงในหลายๆจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดเชียงรายและจังหวัดอื่นๆจากการที่ได้ทำงานร่วมกัน ได้เห็นการทำงานด้วยความเสียสละ ท่านเหล่านี้ ได้ทำงานร่วมกับทางคณะสงฆ์ แล้วก็ทำงานประสานกับชุมชน ซึ่งเป็น สิ่งที่เราทั้งหลายน่าจะภูมิใจนะฮะโดยเฉพาะชาวพุทธเรา ว่าบทบาทของพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาที่มีต่อชุมชนในพื้นที่สูงนั้น จากการที่คณะทำงาน ของโครงการนี้ได้ขึ้นไปสัมผัสช่วงแรก แล้วก็ติดตามผลต่อมา จะเห็นได้ว่าพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขานั้นได้ไปสร้างถาวรวัตถุ เป็นพระองค์ใหญ่ๆอย่างที่จังหวัดเชียงรายเป็นต้นนะ แต่ที่สำคัญนั้นก็คือคนที่อยู่ในชุมชนกลับมา ให้ความสนใจเกี่ยวกับพุทธศาสนาและก็ทราบบทบาทอันชัดเจน ของพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขา ก็นำความเข้าใจ ซึ่งกันและกันระหว่างพระสงฆ์ชุมชนตลอดถึงหน่วยงานทางราชการ นี่ก็จะได้ว่าเป็นการทำงานเชิงรุก ก็คือเข้าสู่ชุมชน โดยเป้าหมายนั่นคือพื้นที่สูง ก็ไม่แปลกใจเลยว่าเวลานี้มี เยาวชนที่ให้ความสนใจในด้านพระพุทธศาสนา ได้เข้าหันเข้ามาบวชเป็น สามเณร และร่วมโครงการ สำคัญสำคัญของ จังหวัดนั้นๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานที่เป็น หน้าเป็นตาของมหาวิทยาลัยก็คือการทำงานร่วมกับชุมชน มีพระบัณฑิตอาสาพัฒนาเรามีผลงานดีเด่นหลายท่าน คงจะทราบจากความเคลื่อนไหว ในรายการนี้ไปบ้างแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้ อยากจะ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งเป็นสถาบันทางการศึกษาของคณะสงฆ์ แล้วก็วิทยาเขตเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งก็สนองนโยบายเราทำตามวัตถุประสงค์เนี่ยอย่างช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็จะมีการ แสดงตนเป็นพุทธมมกะแล้วก็มีชาวเขาที่มีจิตศรัทธาในทางพระพุทธศาสนา เข้าแสดงตนเป็นพุทธมมกะเป็นจำนวนมากมาย นี่ก็เป็นเครื่องชี้ชัดให้เห็นว่า ถึงแม้ว่าเยาวชนจะอยู่บนยอดเขา แต่เมื่อเขาพบพระ ซึ่ง บทบาทสำคัญของพระนิสิตอาสาพัฒนาชาวเขาแล้วเขาก็มีความเข้าใจในเรื่องของพุทธศาสนา และที่สำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คือว่าผู้ที่เป็นผู้ปกครอง ตลอดจนถึง ผู้ที่อยู่ใน ชุมชนนั้น ก็เห็นความสำคัญ โดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นหน่วยองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลนั้นๆนะฮะ นี่คือเป็นเป้าหมายในการทำงานและเป็นการเชื่อมประสานกันเป็นอย่างดี มหาวิทยาลัยในฐานะที่เป็นสถาบันทางการศึกษา แล้วก็ประสานกับชุมชนตลอดจนถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้เป็นส่วนสำคัญก็อยากจะฝากกับบรรดาท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้ จะมองเห็นว่า เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์กันนะถึงแม้ว่าท่าน ผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ส่วนกรุงเทพมหานครเราก็ดีทราบข่าวแล้วเนี่ยท่านก็แสดงตนเป็นเจ้าภาพ สร้างพระพุทธรูปถวาย เมื่อ เยาวชนหรือท่านเหล่านั้นได้พระพุทธรูปไปก็ไปสักการะบูชา ก็น้อมนำ จิตใจไปถึงพระรัตนตรัย เพราะฉะนั้นภาพระหว่างพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขา กับเยาวชนกับผู้นำชุมชน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราทำงานประสานสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี อันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ และอีกประการหนึ่ง อยากจะ ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ของเรานั้น ก็ได้จัดการศึกษามาตั้งแต่ปี 2527 เปิดคณะพุทธศาสตร์และเปิดคณะอื่นๆตามมา เวลานี้มีพระนิสิตที่เป็นบรรพชิต และนิสิตที่เป็นฆราวาสเข้ามาศึกษาในสถาบันแห่งนี้ ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก ท่านเหล่านั้นเมื่อจบไปแล้วเนี่ย ท่านก็ไปทำหน้าที่ของ พระสังฆาธิการก็มีเป็นทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ก็มี แล้วก็ไปสนองงานคณะสงฆ์ก็มี นะซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นผล ที่พึงพอใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับ ผู้บริหารการคณะสงฆ์ โดยเฉพาะผู้ที่ได้ผ่านการศึกษาในสถาบันของเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านของพระศาสนา รู้เรื่องของพระธรรมวินัย และที่เป็นปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งนั้นท่านไปทำงานร่วมกับชุมชน เวลานี้เราต้องยอมรับอันหนึ่งว่า วัดกับชุมชนเนี่ยเริ่มที่จะห่างกัน แต่ตรงจุดนี้มหาวิทยาลัยเราก็ตระหนักอยู่เสมอก็มีนโยบายที่จะให้พระเราไปทำงานร่วมกับชุมชน เพื่อความเข้มแข็งของชุมชนเพื่อเกิดความ ใกล้ชิดและมีความแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้น โครงการหลายๆโครงการ ที่ทำในส่วนของ พระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาก็ดี บัณฑิตในพื้นที่ราบของเราก็ดีในภาคปกติเนี่ยนะฮะ จะมีโครงการบรรพชาอุปสมบทสามเณรภาคฤดูร้อนอันนี้ก็ถือว่าทำงานร่วมกับชุมชนและคณะสงฆ์ มหาวิทยาลัยเราก็ทำอยู่อย่างต่อเนื่อง นี่ก็คือสืบทอดมาจากนโยบายของทางส่วนกลางที่ทำกันมานานแล้ว และอีกรายการหนึ่งเรื่องโครงการ ก็คงจะไปสอดรับกับพันธกิจอันหนึ่งก็คือเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรม นะมหาวิทยาลัยเราก็ถือว่าเป็นพันธกิจอันหนึ่ง โครงการหลายๆโครงการที่เอื้อต่อคณะสงฆ์เอื้อต่อชุมชน มหาวิทยาลัยเราก็ตระหนักอยู่เสมอ นะโดยเฉพาะโครงการ เรื่องของศิลปะวัฒนธรรม นะ มีหลักสูตรอันหนึ่งของมหาวิทยาลัยเรา ก็คือหลักสูตรสาขาพุทธศิลปกรรม วิทยาเขตเชียงใหม่ได้เสนอ ร่างของหลักสูตรนี้ แล้วเสนอต่อสภาวิชาการและเสนอต่อสภามหาวิทยาลัยได้รับความเห็นชอบประกาศ เป็นหลักสูตรของมหาวิทยาลัยปรากฏว่าที่เชียงใหม่ของเรานั้น ได้รับความสนใจจากพระภิกษุสามเณรและศรัทธาประชาชน เราเปิดมา 2-3 ปี ปรากฏว่าผลที่ออกมาชัดเจนนั่นก็คือปรากฏว่ามีนิสิตของเราที่เป็นบรรพชิตเนี่ยฮะ สามารถที่จะ ไปชนะการประกวด การวาดภาพ ของตำรวจเขาเนี่ยได้รับโล่ของท่านนายกรัฐมนตรี ก็ถือว่าท่านไปสถานีตำรวจไหนเนี่ยอาจจะพบภาพที่พระนิสิตเรา ได้วาดแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจอันนี้ยกตัวอย่างเรื่องของด้านศิลปะ ท่านสามารถที่จะสื่อให้กับประชาชนได้ ในด้านอีกอันหนึ่งก็อยากจะ ให้เรามองเห็นว่า วัดหลายๆวัดโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีศิลปะอันที่ล้ำค่า วัดใหญ่ๆวัดพระสิงห์ วัดเจดีย์หลวงวัดเจ็ดยอดนะ โดยเฉพาะวัดเจ็ดยอดเนี่ยเป็นที่ตั้งของห้องเรียนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเกตเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นวัดเจ็ดยอดก็เป็นสถานที่อันเหมาะสม เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่พระนิสิต ในสาขาพุทธศิลปกรรมเนี่ยไปศึกษา แล้วก็นิสิตที่เป็นฆราวาสก็ถือว่าตรงนั้นก็เป็นห้องเรียนธรรมชาติและก็เป็นห้องเรียนของวิทยาเขตเราด้วย ก็เป็นสิ่งที่เราน่าอนุโมทนา เมื่อก่อนเนี่ยด้านของ ศิลปะ พระเราก็เป็น นำอยู่แล้ววัดต่างๆเนี่ยจะไปเรียนก็ต้องเรียนที่วัดปัจจุบันนี้เราต้องไปเรียนในสถาบันอื่น มหาวิทยาลัยเห็นความสำคัญนี้ก็นำมา สอนให้กับบรรดาพระภิกษุสมณเณรศรัทธาประชาชนก็เรียกว่ากลับเข้ามาวัดอีกครั้งหนึ่งแล้วพระท่านก็จะมีความรู้ ในเรื่องเหล่านี้นะฮะ อยากจะฝากท่านผู้ฟังอีกนิดหนึ่งนะสถานที่ที่อาตมากำลัง พูดอยู่นี้ก็คือวัดป่าแดงมหาวิหาร ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ได้ สร้างขึ้นมาเมื่อปี 1794 โดย พระเจ้าติโลกราชกษัตริย์ผู้ครองล้านนาไทยเรา ก็ได้สร้างวัดนี้แล้วก็เป็นวัดที่สำคัญเป็นพระอารามหลวงในอดีต ปัจจุบันถึงแม้ว่าจะเป็นวัดเล็กๆเมื่อเรามาดูศิลปะ งานฝีมือของบุรพาจารย์ที่ฝากเอาไว้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าจะอนุรักษ์เอาไว้ซึ่งทางกรมศิลปากรท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ได้มาทำการอนุรักษ์ในเวลาเป็นอันต่อเนื่องอาตมาก็ถือได้ว่า มหาวิทยาลัยเราก็มีภาระที่จะส่งเสริม และก็สนับสนุน ในด้านของศิลปะไม่ใช่เฉพาะวัดใดวัดหนึ่งควรจะเป็นในโครงการของมหาวิทยาลัยที่ทำร่วมกับวัดต่างๆ เพื่อเชื่อมกับพระสังฆาธิการ เมื่อเราทำงานเชื่อมกับพระสังฆาธิการในระดับวัดต่างๆแล้ว ความร่วมมือความช่วยเหลือก็จะกลับมาที่มหาวิทยาลัย แล้วนิสิตที่อยู่ตามวัดต่างๆยิ่งได้เรียนเรื่องของ ด้านศิลปกรรมเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะมีความรู้และทำงานรับใช้พระศาสนาสังคมและชุมชน อันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ทางมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญแล้วก็ มีความตระหนักเสมอนะที่จะให้งานศิลปะเนี่ยเผยแพร่ไปสู่ชุมชน และเชื่อมสัมพันธ์กันระหว่าง วัดนะและมหาวิทยาลัยนะ อันนี้คือด้านของศิลปกรรมที่อยากจะฝากกับท่านผู้ชมว่าเชียงใหม่เรามีสาขาพุทธศิลปกรรม แต่ที่น่าสนใจอันหนึ่งนะฮะก็คือมีฆราวาสเข้ามาศึกษา มีดารา มาให้ความสนใจและเข้าศึกษาด้วย เมื่อไม่นานมานี้ พระเทพโกศลเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นประธานในการระดมทุนทอดผ้าป่า แล้วก็ได้เงินจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะสร้างวัด ทางวิทยาเขตเชียงใหม่โดยความแนวความคิดของท่านพระครูพิพิธสุตาธร อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ก็ตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งท่านก็ไปดูพื้นที่และได้สถานที่ เพื่อที่จะเป็นการสร้างวัด คือ วัดห้วยบง กัลยาณิวัฒนา เพราะฉะนั้นพอ มารับตำแหน่งรองอธิการบดีต่อจากท่านถือว่างานนี้เป็นงานที่จะสนองนโยบายของทางคณะสงฆ์ เราก็จะดำเนินการต่อ เราจะไปสร้างวัดห้วยบงกัลยาณิวัฒนาช่วงนี้กำลังวางแผน นะ แล้วก็โครงการนี้ก็ได้รับความเห็นชอบจากมหาวิทยาลัยทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัย ก็โดยท่านรองอธิการบดีก็รับเรื่องมาแล้วก็จะดำเนินการต่อและประสานสัมพันธ์กันกับคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็วิทยาเขตเชียงใหม่ อีกไม่นานเราจะมีวัดวัดหนึ่ง ซึ่ง ทางมหาวิทยาลัยเราจะได้ร่วมกันสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากกับพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายว่า ถ้าท่านฟังเรื่องนี้แล้วเห็นว่าการสร้างวัดเพื่อที่จะเป็นศูนย์ ในการทำงานของพระ ในพื้นที่สูงเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาเรา จำได้ว่าหลายปีที่ผ่านมาท่านอธิการบดีพร้อมคณะได้เดินทางมาเยี่ยม ชาวเขา นะฮะได้มาเห็นปัญหานะฮะ อันหนึ่งนั่นก็คือเราจะต้องรวบรวม ทำกิจกรรมของ พระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาแล้วก็มาคิดว่าถ้าเราสร้างวัดห้วยบงกัลยาณิวัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะฮะเวลาประชุมเราก็มาประชุมกันที่นั่น และสถานที่ตรงนั้นอาจจะเป็นศูนย์รวมกิจกรรม และผลงานของพระอาสาพัฒนาชาวเขาได้นะนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน นะอันนี้เป็นข่าวก็เป็นข่าวดี ว่าทางมหาวิทยาลัยเราก็ไม่นิ่งนอนใจว่างานคณะสงฆ์มีอย่างไรมีนโยบายอย่างไรเราก็จะสนองนโยบาย เดี๋ยวก็ต้องอาศัยพี่น้อง ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่จะร่วมให้การสนับสนุนในการสร้างวัดก็คงอาศัยเวลา แล้วคณะทำงานก็จะได้ดำเนินการเรื่องความคืบหน้าประการใดนั้น ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็คงจะมีข่าวมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็คงคิดว่าพอสมควรแก่เวลา นะฮะก็อยากฝาก ท่านทั้งหลายไว้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นของพวกเรา เราจะต้องให้ความสำคัญและให้การสนับสนุน พระสงฆ์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรัตนะนั้นท่านก็ทำหน้าที่ของท่านมีบทบาทสำคัญ ทางด้านการศึกษาในด้านการพัฒนาในการด้านการสังคมสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยเราต้องทำงานเชื่อมกับคณะสงฆ์และผล ที่จะเกิดขึ้นนั่นต้องไปนึกถึงเรื่องของความสงบและสันติสุขที่จะเกิดขึ้นอยู่ในชุมชน ก็คง ดังที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตั้งเป้าหมายในการทำงานไว้ พระเราทำงานอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์เกื้อกูลไม่ใช่ผลประโยชน์แล้วก็เพื่อเกื้อกูลซึ่งกันและกันและเพื่อเกิดความสุข ก็ขอ ความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน เจริญพร
ตั้งแต่อาตมาเข้ามาอยู่ตรงนี้คือเป็น อาสมที่ก่อตั้งใหม่นะครับได้ประมาณ3 ปีเพราะฉะนั้นอาตมาต้อง เข้ามาปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับชาวบ้านตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่การใส่บาตรตั้งแต่การไหว้พระสวดมนต์ตั้งแต่อาหารศีลพวกนี้ครับคือเบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านเขาไม่รู้ครับบางทีเขาเห็นพระเขานึกว่าเป็นสายสืบเป็นอะไรพวกนี้ตอนเข้ามาใหม่นะครับ เขาหาว่าอาตมาเป็นสายสืบต่อไปบิณฑบาตเนี่ยอาตมาเข้ามาอยู่ตอนแรกคือ7 วันแรกเขาไม่ใส่บาตรเลยนะครับ7 วันแรกเนี่ยเขาไม่ใส่อาตมาเข้าไปประมาณได้ เป็นเดือนนึงกว่าจะใส่บาตรก็เป็นสิ่งที่ พระบัณฑิตอาสาต้องทำงานตรงนี้คิดว่า เป็นสิ่งที่ลำบากเหมือนกันทำงานกับชาวเขานะหลายอย่างที่ ต้องเริ่มต้นใหม่ ชุมชนในเมืองกับชุมชนบนดอยมีความแตกต่างกันหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมด้านอาหารด้านการกินเพราะฉะนั้นพระบัณฑิตอาสาที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ต้องปรับตัวให้เข้ากับ สภาวะนะครับในตรงนั้นนะครับ ครับอาตมาเป็นคน ชาวเขาครับเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่อำเภอจอมทองนะครับ เข้ามาอยู่ตรงนี้ ตอนแรกก็ ต้องมีการปรับตัวบ้างเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นที่ที่เราเคยอยู่มาก่อนที่นี่เป็นเผ่ากะเหรี่ยงกับเผ่ามูเซอร์แล้วก็เป็น ลีซอนะครับโดยส่วนอย่างที่เรามาอยู่เนี่ยจะเป็นกะเหรี่ยงกับมูเซอร์นะครับ โดยเฉพาะชนเผ่า กะเหรี่ยงเนี่ยเขามีความเข้าใจมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับ แต่มูเซอร์ต้อง เข้าไปบอกเข้าไปสอนอีกนะครับต้องพยายาม ปรับตัวให้เข้ากับชาวบ้านให้มากที่สุดนะครับเป็นสิ่งที่ท้าทายพระบัณฑิตอาสานะครับ เป็นสิ่งที่พระบัณฑิตอาสาต้องเรียนรู้ ประสบการณ์จริงตรงนี้จากที่ได้เรียนมา ในมหาลัยมาเอามาใช้ในชีวิตจริง ก็ตรงนี้แหละครับก็อยากจะฝากถึงผู้บริหารว่าการทำงานตรงนี้ ต้องอาศัยความมานะอดทน ความพยายามและความวิริยะอุตสาหะ นะต้อง ฝักฟังกับปัญหาหลายประการเพราะฉะนั้นผู้บริหารถ้าพระบัณฑิตอาสาหรือว่าให้การสนับสนุนเต็มที่คิดว่า งานในเผยแผ่พุทธศาสนาน่าจะดีขึ้นโดยเฉพาะ เอาชาวบ้านนะครับ เขามีพื้นฐาน รองพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะในด้านพุทธศาสนานี้อยู่แล้วครับอยากจะให้ผู้บริหารหรือว่าความช่วยเหลือเนี่ยในด้าน ที่อาตมาอยู่ตรงนี้ปัจจัยเรื่องน้ำเรื่องสวัสดิการของพระบัณฑิตอาสานะครับ
โดยพื้นเพแล้วเป็นเผ่ากะเหรี่ยงเหมือนกันค่ะ แล้วก็ครูท่านนี้ก็เป็นเผ่ากะเหรี่ยงเหมือนกัน แต่อันนี้เป็น
อันคนพื้นเมืองค่ะ
คนพื้นเมืองค่ะ แล้วก็พอสื่อสารได้ แต่เด็กเรานี่จะมีทั้งเผ่ามูเซอร์แล้วก็เผ่ากะเหรี่ยงนะคะ ก็ใช้ภาษากลาง เพราะว่าเด็กที่นี่เขามีพื้นฐานดีอยู่ แต่ว่าจะพูดไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เรื่องระเบียบวินัยแล้วก็เด็กจะดีขึ้น
คุณธรรมด้วย
ค่ะ คุณธรรมด้วยเด็กจะมี คุณธรรม ก็คือรู้จักวัดวาอารามการ อะไรคะ จะบอกว่าการให้เกียรติผู้ใหญ่คือการเดินก็จะนอบน้อมมากขึ้นค่ะ มีสมาธิมากขึ้นค่ะ ไม่มีการลักขโมยค่ะ พอพระอาจารย์มาอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าดีขึ้น สภาพวัดก็คือจะมีการพัฒนามากขึ้นจากเดิมที่ไม่มีวัดนะคะ ไม่มีผู้นำทางศาสนานะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีผู้นำทางศาสนา เวลาชาวบ้านประชุมอะไรก็สามารถมาประชุมใช้สถานที่ของวัดได้ แล้วก็รวมถึง พระอาจารย์ก็จะมีสวดมนต์ในวันพระนะคะ ทุกๆวันก็จะมี เทศนาธรรมเนี่ยค่ะ ก็จะให้ข้อคิดกับชาวบ้านแล้วก็เด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆนี่จะชอบมากเลยมาวัดค่ะ พระอาจารย์ไม่ใช่คนที่นี่นะคะ ก็คือเป็นพระบัณฑิตอาสาเรากลัวว่าเมื่อก่อนก็มีมาหนึ่งรูปนะคะ พอหมดจากการเป็นพระบัณฑิตอาสาแกก็สึกออกไปไปทำงาน อันนี้ก็เป็นรูปที่สองเนี่ยค่ะเราก็กลัวว่า มาแล้วก็จะไปอีกเนี่ยคืออยากให้อยู่นานต่อไปหรือว่ามีคนมาสืบต่อต่อไปอะค่ะ ถ้ามีคณะหรือว่าผู้ที่สนใจจะมาช่วยเหลือเด็กๆ หรือว่าชาวบ้านหรือว่าชุมชนก็เชิญนะคะ ที่โรงเรียนบ้านลูกปะกอหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ
เราจะเห็นภาพบรรยากาศที่พระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาร่วมกับชาวบ้าน ซึ่งอยู่บนดอยบนพื้นที่สูงแห่งนี้นะครับ การทำงานนั้นเราจะเห็นว่าเป็นการทำงานที่มีการผสมผสานกัน เนื่องจากว่าผู้ที่อยู่บนพื้นที่สูงแห่งนี้นะครับ จะมีชาวเขาหลายเผ่าไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงมูเซอร์ หรือลีซอนะครับ ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หากว่าเรารู้จักใช้รู้จักดำเนินการให้เป็นไปตามแผนโดยเฉพาะตามหลักการของมหาวิทยาลัยในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย ได้ดำเนินการในการสนับสนุนและส่งเสริมให้พระบัณฑิตอาสาได้ทำงานอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมในทางที่ถูกต้อง แม้แต่การทำงานนั้นจะมีความยากลำบากอย่างไรก็ตามนะครับ พระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นก็ไม่มีความย่อท้อ โดยได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากส่วนล่าง ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในส่วนของวิทยาเขตเชียงใหม่ หรือในส่วนกลางก็มีการส่งเสริมและสนับสนุนซึ่งกันและกันครับ นี่คือบทบาทที่สำคัญของพระสงฆ์ที่ศึกษาอยู่ในสถาบันการศึกษาแห่งนี้ก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ ท่านเหล่านี้ทำงานด้วยความเสียสละแม้จะยากเย็นแสนเข็ญอย่างไรก็ยังเสียสละและยังทุ่มเทในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ครับ นี่คือศิษย์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับที่เราได้เห็นโดยทั่วไป ถ้าหากว่าท่านอยากเป็นศิษย์ของมหาวิทยาลัยก็มาสมัครเข้าศึกษาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือฆราวาสก็สามารถที่จะศึกษาได้เมื่อศึกษาแล้วก็ยังมีจิตอาสาในการที่จะมาช่วยเหลือชาวเขาอย่างนี้นะครับ หรือไปปฏิบัติงานในที่อื่นที่สามารถเป็นผู้อาสาได้นะครับ มาร่วมกันนะครับ มาศึกษาที่สถาบันการศึกษาแห่งนี้ ท่านจะได้มีความรู้คู่กับคุณธรรมครับ ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเองก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ทั้งส่วนกลางวิทยาเขตและห้องเรียนต่างๆนะครับ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านใดที่สนใจก็มาสมัครได้หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะครับ วันนี้ทีมงานของฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่และผมสมหมายสุภาษิตก็คงต้องลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนครา